เย้ เฮ้ย
ฮัลโหล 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 เฮ้ยทำไมฟิลเตอร์อย่างนี้
เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมมันค้างเอ่ย ค้างไหม ไม่ค้างใช่ไหม
ไม่ค้างค่ะเอาชั่วคราวค่ะ
นั่นไงน้องลงมาแล้ว นั่นไงปกป้อง
น้องลงมาแล้ว
เอ๊ะ
เอาแมวมาแมวแมว
น้องแมวไปเที่ยวยังไม่กลับบ้านเลย
ทำไมแมวถึงไปเที่ยวได้อ่ะ
แมวมันติดสาว
<laughs> ปกป้องเข้าใจไหม
ปกป้อง ทำไมไม่หลับไม่นอน
นอนคอเจแม่
ปกป้อง ถามซิน้องลงอยู่ไหนครับ
สนับอัพผู้ขอ
อยู่เชียงใหม่ครับ
ฝาก ใจ
อยู่เชียงใหม่ครับ
ฝาก ได้สองปาก ให้
ปกป้องง่วงนอนไหม
ปกป้องคิดถึงน้องหลงไหม
ปกป้องคิดถึงน้องหลงไหม
เราจะไปเจอใจใจสาวขาไปห้องครัว
อ้าวจะไปเอาไดโนเสาร์ที่ห้องครัวอะไรอ่ะ ปกป้องคิดถึงไหม
เจ็บเจ็บ ให้เราไปต่ออยากไปเล็ก
ปกป้อง
ปกป้อง
เจ็บใคร
คิดถึงไหม
สิบ
คิดถึงไหม
คิดถึงไหม
ถึง
มากไหม
ห้า
โอ้
มากเหรอ เท่าไหร่นะ
ย
จุบดิ
จุ๊บหน่อย
ครับ
จุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อย
จุบหน่อย เฮ้ยโป๊ะ
เฮ้ยอย่าโชว์พุง โชว์พุงทำไม ตลกตลก
อยู่บ้านเหรอ
ใช่ครับอยู่บ้าน เฮ้ย
ไฮโป๊ะ
โชว์ซิกแพคเหรอปกป้อง
อยู่บ้านกับใครบ้าง
ตอนนี้อยู่กับน้องครับแม่ขายของอยู่หน้าร้าน
คนเยอะไหม
วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นิดเดียว
แล้วมีผู้หญิงมาจีบไหม
อยากให้มีแต่มันไม่มี
เฮ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ เราถามปกป้องสิ
ปกป้อง
ปกป้อง น้องลงจะถามอะไรนี่
<laughs> ทำไมดีจังเลยปกป้องฮะ
ปกป้อง แม่จ๋าขอเป็นแฟนกับน้องหลงได้ไหม
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเหรอโอเคตามนี้ปกป้อง <laughs>
什么小？
เพราะว่าปกป้องเป็นโนบิตะ
โอเค confirm
และแม่จ๋าเป็นชิซุกะ
嗯。
อืม
ปกป้อง
อ๋อ
ง่วงนอนอยู่เนี่ย
เรื่องก่อน
น้องลงก่อนอะไรอ่ะคิดถึงน้องลงไหมอ่ะ
ปกป้องอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ไหม
อยาก อุ้ย
มาเที่ยวเชียงใหม่ไหมมาหาน้องแมวไหม
ไปเชียงใหม่ไหม เอาไหม
เอาครับ
เอาครับ เฮ้ยทำไมอารมณ์ดีจังเลยวันนี้
แมว แมวน้องหลงสีอะไรครับ
การกัดที่ตู้
เฮ้ยสีม่วงไม่มีแมวสีม่วง
หืม
น้ำ
แมวใครสีม่วง
สีฟู น้ำสีฟู
แมวน้องหลงสีอะไร
สีขาวขาวขาว
ขาวกับอะไรครับ
เขากับอะไร
ดำ
ขาวกับดำเก่งมาก
อืมเก่งมาก good boy
ไม่ครับคน
ชื่ออะไรนะแมวชื่ออะไรนะ
ต้องถามปกป้อง
น้องหมา
แมวน้องหลงเอ้ยรู้เหรอ
นะ เคยบอกไปแล้วไม่รู้จำได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ชื่อแพนด้า
แมวน้องหลงชื่ออะไรอะ แมวน้องหลงชื่ออะไร
ชื่อน้องแพนด้า นะ
แพนด้ามันจะเป็นแมวได้ไงอ่ะก็สอนว่าแพนด้ามันคือหมี
เพราะมันสีเหมือนแพนด้า
แพนด้ามันคือหมีมันจะเป็นแมวได้ยังไง
ไม่ได้ดันได้สัก
อ๋อจ้ะ
จะไปนอนยัง
ไปนอนก่อน
โอเค
มา
แล้วคืนนี้นอนกี่โมง
น่าจะประมาณสักเที่ยงคืนก็นอนแล้วครับมาแล้วแพนด้ามาแล้วแพนด้ามาแล้วปกป้องแพนด้ามาแล้ว
อุ้ยแพนด้ามาแล้วแพนด้ามาแล้ว
ปกป้อง
เฮ้ย
แม่แพนด้ามาแล้ว
แมวมาแล้ว
แม่ครับนี่แม่หลง
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับคุณย่าก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณย่าก่อน
สวัสดีคุณย่าก่อนครับ
สวัสดี
สวัสดี
อ่
ครับโอ้
ครับ
า
เก่งจังเลย
อุ้ย แม่สบายดีกับเจ้า
สวัสดีเจ้า
เป็นไงปกป้อง
เห็นไหมเอาแพนด้ามาให้เนี่ยจุ๊บจุ๊บเลย
เอ้ ย
โอ้ย
อุ๊ย
แม่ไปดูร้านตอน
อืม
แมวใคร
เงียบไป
นี่
แมวชื่ออะไรลูก
นี่
ชื่อแพนอะไร
นี่ ดูสิ
แพนอะไร
เป็นไรชื่ออะไร
คุณจ้า
ชื่ออะไร
ทำไมกระดิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะไม่หนักคอเหรอ
หืม กลัว กลัวมันหาหามันไม่เจอ
ขับ
มันชอบหนีเที่ยว
เตียงครับ
อืม
เอาเหรอ
จัดยังครับ
ฟังฟังมันโมโหแล้วโมโหแล้วเอ้ยอย่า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 
กัดยังปกป้องถามว่ากัดหรือยัง
มันจะกัดแล้วมันจะกัดแล้ว มันโมโหแล้วไปแล้ว
มันจะกัดแล้วนี่ไง
มันไปแล้วมันโมโหแล้ว
แพนด้าจะกัดพี่ลง ปกป้องชอบดูใช่ไหม
อันนี้ใส่ไม่ดี
แต่ปกป้องชอบดูนะแมวกัดพี่ลงอ่ะ
ทำไมทำไมปกป้องเป็นคนซ่านี่
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วหมดแล้วไปแล้วก็คือหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปหาคนยากเนี่ย
ไปหาคุณย่าแล้ว
ไป ไหนคุณย่าแล้ว
น้องอ้อมไป หานะ
โอ้ยทำไมพูดเก่งจังเลยอะลูกภูมิใจอ่ะอืม
อืม
ภูมิใจจังเลยไปนอนได้นี่
ไปนอนก่อน
ไปนอนอ่ะ bye bye ส่งก่อนนะ
โอเค bye bye ปกป้อง bye bye
bye bye
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว น่ารัก
นี่คือลูกหรือแม่
มัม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 
จุ๊บนี่คือลูกหรือแม่
อะไรนะครับ <laughs>
จุ๊บจุ๊บคือลูกหรือแม่
มัม
เอาไปเลยทั้งสอง
bye bye
bye bye ครับโอ้ยปกป้องโอ้ยโอ้ยพังพังพังหมดแล้ว
โอ้ ย มันคึกอ่ะ ซี bye bye ปกป้องเร็วคุณนายก่อน
จีชู bye bye เจเจน ดีดีเจ เจน
bye bye ก่อนเลยค่ะ อ่ะไปเล่นแล้ว bye bye ครับ
bye bye ครับพี่หอพักผ่อนเยอะครับ bye bye
ครับ
ครับ